มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตจับตา มุง อาไท-น้ำเพชร เลิกกันแล้วหรือเปล่า กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนกำลังจับตาสำหรับความรักความสัมพันธ์ของอาไทกลมกิ๊ก แล้วก็น้ำเพชรอิสรี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกัน ถูกกระแสวิจารณ์อย่างมากนะคะ หนักสุดคือบอกว่าคู่นี้ยังไงก็ไปกันไม่รอด แถมยังถูกมองว่าคบกันเพราะว่าสร้างคอนเทนต์อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะมีชาวเน็ตจับสังเกตว่าในอินสตาแกรมของน้ำเพชรรูปคู่หายเกลี้ยง แต่ว่าในส่วนของอาไทยังคงมีอยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ต่าง unfollow กันและกัน เอาเป็นว่าจะรักหรือเลิก ก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ